ครับ สวัสดีครับ มิตรที่แกนแฟนที่น่ารักของครูโคกทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ พี่น้องผม พบพ้อกับช่องครูโคกคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้นะ รายการของครูโคกเนี่ย ถึงรายการพวกเปิดใจสาวลาวก็มี ข่าวสารวิถีชีวิตของชาวอีสาน ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็นำข่าวสารการทำมาหากินมาบอกพี่ต่อน้องทุกหม่องบ่อนนะครับ เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับรากหญ้า บางคลิปก็กะแซะกะแนะกะแหน บางคลิปก็ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ที่พาไปครับพี่น้องผม ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกหม่องบ่อนก็แล้วกันที่ให้การติดตามรับชมในช่องครูโคก คอมเมนต์มาบ่ได้ขาดนะครับ อีกทั้งผู้ที่ถือสายรอเช็ค พูดจาพูดคุยนะครับ ในทีมงานคุณภาพศูนย์ข่าวครูโคกนะครับ จะคุณภาพบ่คุณภาพดอก เจ้าของเว้าแปะๆ อยู่ <laughs> พี่น้องผม ขอบคุณไปทางท่านพันโทอดิศักดิ์เลยครับ ท่านหัวหน้ารุ่งสั่ง อ่าวมานพนี่คึดฮอดคึดถึงหลายหลาย อยู่ทางเสลภูมิ อยู่ใกล้ๆ กันหนึ่งก็บ่ได้ไปหากันนะครับ ทุกหม่องบ่อนแล้วครับพี่น้องผม อ่าวหมาน บางมื้อเพิ่นขี้คร้านพิมพ์ เพิ่นก็กดหัวใจรัวๆ มาให้ ขอบบุญขอบคุณเด้อ ส่วนติดตามบ่ได้ขาดก็คือ คุณน้อง น้องสาวครูโคกอยู่ทางสมุทรปราการพุ้นล่ะครับ น้องสาวหยาดทิพย์ครับ ขอบคุณหลายๆ คุณแจงทางอเมริกาเป็นจั่งใดน้อ ข้าติดตามฟังบุญเย็นอยู่ <laughs> เด็กๆ เล็กน้อยนะครับ ลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ดีมีแฮงทุกผู้คนอยู่เนาะ ขอบคุณคุณประทีปนะครับ โอ้ ใจจริงครับเนาะ บ่คิดว่าสิพ้อคนจริงใจปานนี้นะครับ ท่านประทีป มุ่งสุขนะครับ ในการติดตามครูโคก แล้วก็หยอดให้กำลังใจ หยอกเย้าเว้าแง่ บ่เครียดครับ บ่เครียดเด้อ ม่วนพร้อม <laughs> สนุกหวาพี่น้องผม เอ้า ก็เว้าจาภาษากันไปนะครับ พบพ้อกันมื้อนี้ก็มีรายการรักข้ามโขงนำแหน่จักหน่อย พี่น้องผู้สูงวัยทั้งหลายนะครับ ที่เข้ามาพบพ้อคลิปครูโคก บ่ว่าสิท่านสมเพชร ท่านประนอม ท่านซี่ ท่านอ่าวสมาน ท่านขจรทศแน่นะครับ คือที่บ่ได้ห่างได้หาย เพิ่นเบิ่งอยู่ ลางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้คอมเมนต์นะครับ เมียบ่ให้คอมเมนต์มาว่าซั่น เพิ่นว่า เมียบ่ให้โทรศัพท์ <laughs> ย้านมาคุยกับครูโคกแล้วย้านใจแตกว่าซั่น แตกเด้อนะ ขาวๆ สวยๆ สาวๆ ขาวๆ อึมๆ นั่นน่ะ มันบ่ธรรมดาเด้ครับ <laughs> ไอ้หนุ่มสูงวัยทั้งหลายนะครับ ทั้งผู้ใหญ่บ้าน ทั้งมหาสารคาม มันเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านทั้งร้อยเอ็ดก็ได้นะครับ สารคามก็ได้ ติดตามครูโคกอยู่คือเก่าเหมือนเดิมล่ะเนาะ <laughs> คลิปที่แล้วนะครับ กะแซะสาวลาวไปจักหน่อยนะครับ มื้อนี้คือกันครับ ไอ้หนุ่มสูงวัยไทยนะครับ ท่าน สว เพิ่นตื่นเต้น เพิ่นสิได้ 1,200 บาทนะ ค่าครองชีพ <laughs> พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าไทยนะครับ ตั้งหน้าทำมาหากิน กว่าสิได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะ ทั้งลูกหลานทำงานอยู่ทั้งกรุงเทพฯ กรุงไทยก็ฟ้องกัน ส่งมาซอยพี่ ส่งมาซอยน้อง ส่งมาซอยพ่อและแม่ จากนั้นเนี่ย สูงวัยไทยก็อย่าเพิ่งละเหลิงใจนะครับ เก็บหอมรอมริบ เศรษฐกิจมันบ่ดีนะครับ เดี๋ยวนี้รัฐบาลพยายามหาทางแก้อยู่ แต่ว่าบินมาแลดแต่อยู่ต่างประเทศ เพิ่นหาว่าเพิ่นไปเรื่องหยังก็ซอฟต์พาวเวอร์ ไปขายสินค้าผ้าขาวม้าผูกคอไปแล้วครับ ท่านนายกเศรษฐาของหมู่เฮาก็ได้ ก็ขอให้ประสบชัยชนะ บ่แม่นชัยชนะ ประสบผลสำเร็จในการไปขยายอีหยังละสินค้านะครับ ของชาวอีสาน ผ้าพันคอครับ ผ้าแพร เว้าพื้นผ้าแพร ผ้าขาวม้านะครับ บ้านผมเอิ้นผ้าขาว ผ้าขาวม้า ผ้าแพรอีโป้ <laughs> มันเป็นสารพัดประโยชน์ เขาทำด้วยฝ้ายครับ บ่แม่นไหมเด้ ทำด้วยฝ้าย ผ้าฝ้ายนี่มันสิมีคุณสมบัติคือแห้งง่ายนะครับ ถ้าสมมุติเฮาผูกแอวไปนะครับ มีเหงื่อมีไคลไหลออกก็เช็ดหน้าเช็ดตานะครับ ลางเทื่อนุ่งอาบน้ำแล้วก็ไปตากไว้คราวเดียวก็แห้งนะครับ กับน้ำมันคือเป็นสารพัดประโยชน์ แต่ว่าอย่าเอาผ้าขาวม้าผูกคอแล้วก็ห้อยขึ้นเทิงคือนะครับ หรือห้อยขึ้นต้นไม้เด้ ตายคอหล่อเด้ครับ <laughs> พี่น้องผม ซั่นบอกว่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็ตามนะครับ ผู้สูงวัยทั้งหลายนะ ให้คิดพ้อผู้อยู่ทางหลังท่านเด้อนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นความสุขของท่าน มีเงินเหลือ เงินทองกองเต็มมือแล้ว เหลือใช้เหลือจ่ายก็บ่ว่ากัน อยากโอนก็โอน อยากมักก็มัก ขาดความอบอุ่นบ่ ว่านี่ดอกนะ ส่งไปให้สาวลาว แต่ว่าที่ครูโคกเห็นคลิปมันเป็นจังซี่เด้ครับ เขาได้เงินไปแล้ว ผู้ลางคนก็จ่ายเป็นเดือนเด้ เดือนละ 5,000 6,000 เดือนละ 3,000 จ่ายส่งเข้าไป แต่ว่าฮู้บ่ครับ ถ้าเขาเอาเงินเหล่านั้นไปใช้ในการดำรงชีวิตแต่ละมื้อนะครับ ซื้ออยากซื้อกิน ซื้อสิ่งที่เป็นประโยชน์นะ หยูกยาเอาไว้รักสมรักษายามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนะ มันก็บ่น่าเกลียด ก็น่าจะได้รับการโอน แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจในผู้ให้ แต่ผู้รับก็สิมีความสุขนะ แต่ว่าถ้าไปโอนให้สาววัยทีน เขาบ่รู้จักเก็บกำ บ่รู้จักหยังเด้อ เขาไปมาแลดแต่แต่ โดยเฉพาะแถวเมืองอุทุมพร เซโน อิหยัง สะหวันนะเขตแถวนี้นะครับ เขาเปิดปีแห่งการท่องเที่ยว จัดการจัดงาน โอ้ย สางเหล้าสางเบียร์กัน เต้น พี่น้องเอ้ย เข้าท่าคักแหละแม่ เขาม่วนกุ๊บอยู่ครับ แต่ว่าผู้หาเงินไปส่งเขานี่เลือดตาแทบกระเด็นไปได้ละผมว่า ให้ระมัดระวังดีๆ อันผู้ใดอยากสร้างครอบสร้างครัว ทางสาวลาวเปิดใจรักข้ามโขงนั่นก็อยากไปซอยเพิ่นก็บ่เป็นหยังครับ แต่เพิ่นอยากสร้างครอบสร้างครัว จับจองมองหาที่นั่งให้มันถูกต้องก็แล้วกัน เป็นผู้เฒ่าแล้วไปเซาเอาสาววัยทีนล่ะ บางเทื่อบางทีนะครับ ขนาดหนุ่มยโสเนี่ยอ้ายจะเด็ดนะครับ เพิ่นรวยส่ำใดนะ มาจากสวิตเด้ครับ ขี่รถตู้ไปพุ้นเด้ ตอนเว้ากัน ตอนส่งเงิน ตอนฝากเงินให้กันเนี่ย โอ้ย หวาน หวานเหลือเกินครับ นะ แต่ว่าตอนที่ไปเอาซะแท้ เขาบ่ยอมรับ เขาบ่เอา นะ เขาบ่เอา มันก็เป็นการหลอกกันนะ วัยทีน มันก็ต้องกับวัยทีน ผู้ที่เหมาะสมกับเขาก็คือผู้บ่าวรุ่นใหม่ทั้งแถวลาวพุ้นล่ะนะครับ บ่แม่นไทยเฮาดอก บ่แม่นผู้เฒ่าไทยดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> นะ แต่ว่าก็อาจจะมีอยู่ครับ ผู้เพิ่นอยากสร้างครอบสร้างครัว ดูแลให้ความอบอุ่นกับครอบครัวได้ ครูโคกเคยเว้าไปหลายคลิปหลายเทื่ออยู่นะ ก็มีครับ ก็มีคือกันนะ ก็อย่าเพิ่งถอดใจ เลือกให้ถืกหม่องก็แล้วกัน ทางที่ดีแล้วก็ไปเยี่ยมไปยามไปเบิ่งไปชมธรรมชาตินำ ชมผู้สาวนำ อันไหนมันเหมาะสมกับเฮา อันไหนเขามักเฮานะ ความฮักมันเป็นสิ่งที่สวยงาม บ่ควรที่บีบบังคับกันนะครับ บ่แม่นว่าได้ส่งเงินให้เขาแล้วก็ไปบีบเอา บีบเอา แบบนั้นมันก็อุกหัวใจอยู่ครับ บัดถึงมื้อแต่งแท้ๆก็บ่เอานะครับ แต่ว่ามื้อจะขอเงินเพิ่นขอ ขอบ่ได้บล็อกนะ เหล่านี้เป็นต้นนะ ก็ว่าแม่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันสิมีตั้งแต่อยู่แถวตะเข็บชายแดนนะ แก๊งหลอกเอาเงินผู้สูงวัยไทยก็มีอยู่นะครับ <laughs> แต่ดอกพี่น้องผม เห็นผู้หนึ่งได้ก็ว่าอยากได้นำเขา เห็นผู้หนึ่งได้นั่นได้นี่ก็อยากได้นำเขา เปิดใจลองเบิ่ง ทาหน้า แต่งหน้าทาปากออกมา สวยงามซะดอกนะครับ นะ ที่แท้จริงจักเป็นจั่งใดครับ ช่วงนี้ภาคอีสานก็แห้งแล้ง ฝนคงก็ครึ้มมาสองสามมื้อ บางหม่องตก บางหม่องบ่ตก อาชีพส่วนใหญ่ของชาวอีสานหน้าแล้งก็คือ ถ้าเป็นจังหวัดยโสธรก็ปลูกมันนา นะ บ้านจังหวัดอื่นก็ มีการปลูกพริก ลงหอมลงกระเทียมนะครับ บางจังหวัดมีแม่น้ำไหลผ่านก็หาปูหาปลามาขาย ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านอยู่ซองบ่ได้เฮ็ดหยังก็คุยกันเรื่องการเมืองซะดอกนะ ถ้าผู้ใดมาเบิ่งช่องครูโคกก็สิได้ความรู้เรื่องการเมืองนำเด้นะครับ เพราะบ่แม่นความรู้เรื่องการเมืองที่หมู่เจ้าพี่น้องบ่กล้าเว้านะ ผู้ใดบ่กล้าเว้าแนวใดก็ฝากครูโคกมาสิเว้าออกคลิป ไปสะท้อนไปถึงรัฐบาลเพิ่นนะ ให้มันฮู้ความทุกข์ยากความต้องการของพี่น้องประชาชน ชาวอีสานบ้านเฮา นั่นดอกพี่น้องผมกล้าเว้าครับ กล้าเว้าอยู่นะ แต่สิ่งใดมันสะท้อนปัญหาจากพี่น้องประชาชนนะ อันนี้ก็คือความมุ่งหวังดีของครูโคกนะครับ พี่น้องผม นั่นคือรักข้ามโขง สปป.ลาว กับหนุ่มสูงวัยไทยนะพี่น้อง มื้อนี้อยู่บ้านอยู่ซองคือเก่าครับ กลับมาแล้วก็มาทำคลิปนะ บ่มีหยังหลายพี่น้องผม อ้าว ข่าวมื้อนี้ไปทั้งต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ เมืองแถวโกก้าง เมืองเล่าก่าย ถูกทำลายโดยจีนนะ ประเทศจีนนี่ส่งทหารเข้ามาซอยพวกโกก้าง อาวุธยุทโธปกรณ์ จุดประสงค์ของชาวจีนนั่นคือ พวกจีนเทา พวกจีนดำอะนะ พวกอาชีพบ่สุจริต พวกหลอกลวง มันก็มาตั้งรกรากอยู่ในประเทศพม่านะครับ อยู่แถวเมืองล่าเสี้ยว อยู่แถวเมืองเล่าก่ายนะครับ บอกรัฐบาลพม่าปราบก็บ่ปราบ ปราบจั่งใดล่ะ เพราะว่ามันเป็นรายได้ของเขา เขาหารัฐบาลเผด็จการของพม่านี่ นำโดยมินอ่องหล่ายนี่ครับ ได้ทรัพย์สินเงินทองส่วนแบ่งจากพวกจีนสีเทา พวกหลอกลวงเหล่านี้ ก็บ่ยอมปราบ จีนบ่พอใจก็ถล่มเอาซะ ให้พวกชนชาติพันธุ์นะครับ พวกโกก้างถล่มเอาของนี่ ไล่ฆ่าไล่จับเอาพวกไอ้จีนเทา พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การพนันออนไลน์ พวกผิดกฎหมายทั้งหลายนี่ รวมถึงยาเสพติดออกจากพื้นที่ และเหเร่ร่อนลงมาทางภาคใต้ เดี๋ยวนี้มาอยู่รัฐกะเหรี่ยงครับพี่น้องผม รัฐกะเหรี่ยงนี่มันติดอยู่กับอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก แล้วก็ลามขึ้นไปฮอดแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ บริเวณแถวนี้นะครับ แล้วก็แถวต่ำลงมาก็แถวกาญจนบุรี แถวนี้มันติดชายแดนพม่าทั้งนั้นแหละนะ เดี๋ยวนี้พวกแก๊งออนไลน์ทั้งหลายนี่ครับ มากระจุกตัวอยู่ที่เมืองชเวโกโกนะครับ อยู่แถวเมืองเมียวดีนะครับ ติดกับชายแดนไทยเลยแหละครับ แต่เฮาบ่มีปัญญาปราบดอก พวกจีนก็นำไล่ล่าเข้ามาเด้ครับ ถ้าจับได้เขาเอาไปเข้าคุกอยู่ประเทศจีน ถ้าบางรายโทษหนักเขาก็ประหารชีวิตเลยครับ เรียงกัน ประเทศจีนยังมีโทษประหารชีวิตอยู่เด้อครับ บ่คือประเทศไทยเด้ นะ นั่นล่ะครับ เดี๋ยวนี้แตกออกจากชเวโกโกล่ะครับ แตกออกจากเมียวดี อยู่ที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับ นะ กองกำลังของกะเหรี่ยงนะครับ ร่วมกับจีนเข้าปราบ หนีมาอยู่สามเหลี่ยมทองคำครับ เขาก็นำยำเอาอีก เดี๋ยวนี้หนีไปอยู่ชายแดนกัมพูชากับลาวครับ นั่นแหละครับ เขาตั้งอยู่ชายแดนแถวนี้ อยู่กัมพูชานี่สืบทราบว่าอยู่แถวเมืองสีหนุวิลล์ ตรงนี้แหละครับ ท่านฮุนเซน ท่านต้อง ฮุนซินเปกนั่นนะ ท่านต้องปราบด้วยครับ นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาบ่ปราบจีน เขาสิส่งเข้ามาล่าอีก เจ้าลำบากเด้ นะ แต่ว่าเขาส่งส่วยให้รัฐบาลดีเลยเด้ครับ เงินสีเทาเงินเหล่านี้นะครับ แล้วก็มีคนไทยนะครับ ถูกหลอกลวงไปทำงาน บางพวกบ่ได้หลอกลวง แต่ตั้งใจไป เพราะว่าบ่มีเงินมีทอง อาชีพอยู่ในเมืองไทยมันก็ทำงานหนัก เพิ่นว่าค่าแรงก็บ่สูง ว่าซั่น สำหรับคนไทยเด้ แต่ว่าต่างประเทศบ่ว่าสิเป็นกัมพูชา ลาว กับพม่า เขาบอกว่าสูงแล้ว ส่ำนี่ สูงกว่าประเทศเขาแล้ว เขาเข้ามาทำงาน แต่ว่าไทยถิ่มอาชีพเหล่านี้นะครับ ไปหาแสวงหาอาชีพที่มันหาเงินง่ายบ่หนัก นั่งอยู่หน้าคอม นั่งอยู่หน้าโทรศัพท์ แล้วก็หาหลอกต้มคน บางคนถืกหลอกอีหลีครับ ถืกหลอกไปทำงานเหล่านี้ สิกลับก็กลับบ่ได้ เพราะว่ามีทหารถือปืน พวกกองกำลังเขาถือปืนบังคับอยู่ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้ บ่เฮ็ดเขาก็ทำโทษครับ บ่ฆ่าก็ตี ก็จำเป็นได้เฮ็ด หลุดรอดออกมาได้ เขาให้สัมภาษณ์อยู่ทางข่าวช่อง 3 เขาก็ให้สัมภาษณ์อยู่ครับ อันนี้คือพวกถืกหลอกแท้ แต่พวกอยู่แถวท่าขี้เหล็กของลาว อยู่อำเภอแม่สาย พวกนี้บ่ถูกหลอกนะครับ เต็มใจไปเฮ็ดงาน ถืกพม่าจับไป 100 กว่าคน อยู่แถวกะเหรี่ยงนี่ก็ รัฐกะเหรี่ยงนี่ก็มีอยู่ 90 กว่าคน อันนี้ถ้าพม่าบ่ปล่อยมานะครับ เขาจับได้แล้ว เขาจะดำเนินคดีตามกฎหมายเขาก่อน จั่งสิส่งกลับประเทศ ส่ำกันกับประเทศไทยล่ะครับ ฝรั่งเตะคุณหมอ ถูกถอนพาสปอร์ต ถูกถอนวีซ่า แล้วก็มีข้อหาเรื่องปืนอีก มีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง ฝรั่งจั่งใดสิมามีอาวุธปืนในครอบครองอยู่ในประเทศอื่นได้ครับ ขนาดพวกหน่วยต่างๆ นะครับ ที่เป็นหน่วยความปลอดภัยความมั่นคงระหว่างประเทศเนี่ย เขาเข้ามา เขาบ่ยอม เขายังบ่ยอมฮอดพกปืนเข้ามาครับ เขาไปทำงานเป็นทูต ไปประสานความสัมพันธ์กับประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ย ฝ่าย บ่ว่าสิเป็น CIA หรือหยังนี่ เขาบ่พกปืนนะครับ เขาบ่พกอาวุธนะ แล้วฝรั่งจั่งใดคือสิมี มีได้จังได๋ ฝรั่งสวิสคนนี้ นายเดวิดนี่นะ กำลังดำเนินการอยู่ครับ ท่านผู้ว่าภูเก็ตก็มาแถลง หลังจากบินกลับมาจากต่างประเทศตามคำสั่งของท่านอนุทิน ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพิ่นเรียกกลับมาว่าดำเนินการให้เด็ดขาดไปเลย บอกว่าต้องจำคุกในประเทศไทย ถ้าพ้นโทษแล้วจั่งส่งกลับประเทศ แล้วก็เนรเทศเลย บ่ให้เข้ามาอีก นี่คือข่าวนะครับ อันนี้ประเทศไทยก็ยังเข้มแข็ง ก็ปรบมือให้ท่าน มท. 1 อนุทิน ชาญวีรกูลนำอยู่ครับ ดำเนินการ แต่มันก็ถืกกระแสกดดันนะ กดดัน บ่กดดันเพิ่นเด้ครับ คือกระตุ้นให้เพิ่นเฮ็ดงานเต็มที่นะครับ บ่ว่าสิเป็นท่านเรวัต กลิ่นเกษร เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ท่านผู้กา ท่านแต้มนะครับ กดดันว่ามาเฮ็ดกับคนไทยจั่งซี้บ่ได้ เสียศักดิ์ศรีว่าซั่นนะ ข้าราชการท่านผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังมีสำนึกดีต่อบ้านเมือง แต่ว่าคนดีนะบ่ค่อยได้ไปอยู่ทำงานในตำแหน่งที่มันสามารถบังคับบัญชาแล้วก็ทำตามอุดมคติเจ้าของได้ปานใดดอกครับ ถูกบีบไว้นะ แต่ตามจริงนะฮะ ทางรัฐบาลควรจะเอาบุคคลท่านเหล่านี้นะครับ ขึ้นไปให้มีตำแหน่งสำคัญ บ่ว่าท่านอาชีพอื่นนั่นสามารถ เขาเอิ้นว่าหยังก็ ต่ออายุราชการได้ถึง 70 ปีก็ยังต่ออายุราชการให้ได้ คนดีๆ เหล่านี้นะครับ รัฐบาลไม่เพียงแต่ออกนโยบายว่าผู้ที่มีผลงานหรือผู้ที่แสดงออกถึงความจังซี่นะครับ อย่างท่านเรวัต อย่างท่านผู้การแต้มนี่ครับ น่าจะต่ออายุราชการให้เพิ่นจัก 70 ปี ยังเฮ็ดงานได้อยู่ครับ ขนาดเพิ่น 60 กว่าปีแน่แล้วเนี่ยนะ ยังเฮ็ดงานได้ขยันขันแข็งอยู่นะ ขณะที่ต่ออายุแล้วก็ให้เพิ่นมีตำแหน่งหน้าที่ที่สามารถดูแลทุกข์สุขของพี่น้องประชาชน นำความยุติธรรมเข้ามาได้นะ อันนี้รัฐบาลบ่ได้คำนึงนะครับ มาแล้วแต่ไปจังใดผลงานบ่ทันได้เกิด โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลำบากยากแค้นนะ อันนี้คือทั่วไปนะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านจอนนี่ เว้าเป็นมื้อที่สองครับ ยุทธพล ศรีสมพงษ์นะครับ นายดาบตำรวจ ผู้ที่มีผลงาน ผู้ที่ฮักประเทศชาติ ผู้ที่ทำตามอุดมการณ์ ทำตามปรัชญาของไอ้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาโดยตลอด ช่วยเหลือประชาชน ปานว่าเพิ่นเป็นมูลนิธิ เพิ่นบ่ได้ตั้งเป็นมูลนิธิเด้ครับ หม่องเพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงาน หม่องบ้านเพิ่นอยู่ก็ได้ บ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดอำเภอใด ยาบ้ามันหลาย มื้อนี้มื้อวานก็ยังเข้ามาขอเพิ่งพาอาศัยเพิ่นอยู่ แต่เพิ่นก็เป็นข้าราชการผู้น้อย เพิ่นสิเพิ่นไปจับทั่วประเทศมันจับบ่ได้ครับ เพราะว่าสถานีตำรวจมันมีอยู่ทุกอำเภอ สิเพิ่นเอาอำนาจหยังข้ามไปจับ ข้ามไปสอบสวนสืบสวน ข้ามไปแก้ไขปัญหาให้พี่น้องแต่ส่ำนั้น เพิ่นก็ได้แต่แค่ส่งเสียงออกทางยูทูบ ทางโซเชียลนี่ล่ะ นะ อยากให้คนเหล่านี้นะครับ บุคคลเหล่านี้นะครับ มีอำนาจวาสนาบ้าง ครูโคกก็เลยเว้าคลิปแรงๆ มื้อวานนี่ครับ ว่าคลิปที่แล้วนะครับ พูดแรงๆ แน่นะครับ ว่าอยากให้คนเหล่านี้ บุคคลเหล่านี้ได้มีโอกาสนะฮะ มีวาสนาได้ดูแลประเทศอย่างเต็มที่ ด้วยอำนาจยศตำแหน่งที่คนว่ารัฐบาลคนดีก็เอาคนดีขึ้นติล่ะครับนะ หรือย่านเอาคนดีขึ้นไปแล้วไปสืบไปสืบมาไปถืกต่อบ่ หรือจั่งใดนะ ไปถืกผู้มีอิทธิพลเรื่องอื่น ย่านเพิ่นบ่ยอมบ่ หรือบ่กล้าตั้งเพิ่นขึ้นมา แต่มันเป็นที่สงสัยอยู่เด้พี่น้องผมนะ เว้าเรื่องนี้มันก็มันไปนานละ แต่ว่าก็บ่ทันอยากหยอดหลาย เอาแต่แค่ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง อันนี้คือข่าวทั่วไปนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ในประเทศพม่า ส่วนเหตุการณ์อยู่ทางไอ้ตะวันออก กลุ่มปาเลสไตน์กับอิสราเอลก็ยังสู้กันหนักอยู่ครับพี่น้องผม พวกฮูติอยู่ประเทศเยเมนก็ถล่มเรือรบของอเมริกานะ อเมริกาก็สวนคืนนะ ยังบ่สงบครับ รัสเซียกับยูเครนทั้งฝ่ายขั้วโลกเหนือพุ้น ติดขั้วโลกเหนือพุ้น ก็ยังสู้กันอยู่คือเก่านะ คาดว่าฤดูแล้งนี่สงครามสิปะทุหลายจุด บ่ว่าสิเป็นแถวจีนกับฟิลิปปินส์ สงครามในพม่า สงครามปาเลสไตน์กับอิสราเอลนะ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ สิทะลุปะทุขึ้นรุนแรงก็คือช่วงแล้งนี่แหละครับ พอถึงฤดูถ้าเป็นทั้งขั้วโลกก็ที่พวกอยู่ทางเหนือโลกขึ้นไปจักหน่อยน่ะ พวกรัสเซียยูเครนถ้าถึงฤดูหนาว สงครามก็อาจสิซอฟต์ๆ ลง แต่เข้าสู่ฤดูแล้งก็ห้ำหั่นกันเอาเป็นเอาตายแล้วครับ อยู่แถวเอเชียใต้นี่ครับ มันเป็นพื้นที่ เอิ้นว่าหยังอะ อากาศร้อนชื้น ถ้าเป็นฤดูแล้งเหมาะสำหรับการทำสงคราม ถ้าเป็นหน้าฝนละลำบากเลยล่ะครับ ก็สิอาจสิคุมไผคุมมันนะ ในช่วงต่อไปนี่แหละครับ มีนา เมษา พฤษภา มิถุนาไปนี่แหละ ระมัดระวังนะครับพี่น้องผม นี่คือความเป็นไปสำหรับกองบรรเทาทุกข์ของสหประชาชาติกะ เดี๋ยวนี้กะสภากาชาดพม่ากับกาชาดไทยกะเริ่มสิถอยห่างออกมาแล้วเด้ เพราะว่าสิส่งสิ่งของเข้าไปซ่อยเหลือคนเดือดร้อนในประเทศพม่า มันก็ส่งยาก อันนี้ส่งเข้าไปเนปิดอว์ก็สิแม่นพวกรัฐบาลรัฐเผด็จการพม่า ก็สิบ่ส่งไปให้ผู้เดือดร้อนชาติพันธุ์ต่างๆ อันนี้ก็ไปหาชาติพันธุ์ต่างๆ ชาติพันธุ์ต่างๆ ก็จะเป็นแก๊งไหนกลุ่มใดเนี่ย มันหลาย มันเฮ็ดยากครับ แล้วก็อย่าคิดว่าสงครามในพม่าสิจบลงภายในปี 67 บ่มีทางครับ แม้นสิยึดได้แล้วก็ตาม ทุกรัฐเดี๋ยวนี้มันเป็นรัฐซ้อนรัฐแหละครับนะ รัฐซ้อนรัฐ ในประเทศเดียวมีหลายประเทศอยู่ในหั้น มีหลายรัฐอยู่ในหั้น ปกครองตนเอง เก็บภาษี หารายได้ให้แก่รัฐของตนเองนะครับ ข่าวออกมาใหม่ๆ ก็บอกรัฐบาลพม่า มินอ่องหล่ายนี่ ยินยอมให้รัฐฉานเหนือนะครับ อยู่แถวรัฐฉานเหนือน่ะ เมืองแถวโกก้างนะครับ ให้ปกครองตนเอง ให้เก็บภาษีใช้ด้วยตนเอง เป็นอิสระ แต่ว่าให้ส่ง ให้เก็บภาษีให้ตนเองละ 70 เปอร์เซ็นต์ เงิน 100 นี่ สมมุติเงิน 100 บาทนี่ เก็บไว้ในรัฐเขานั่น 70 บาท ส่งเข้ารัฐบาลกลางนี่ 30 บาทนะ แต่ว่าอย่าลืมว่า ทรัพยากรทางธรรมชาติของพม่านี่ หลายแท้ๆ พี่น้องผม แร่ที่มีราคาที่บ่เคยขุดพบในประเทศไทยก็ยังไปขุดพบ น้ำมัน การปิโตรเลียม ก๊าซธรรมชาติ ทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรทางทะเล ยังหลายครับนะ จีนจึงเป็นคุมพื้นที่อยู่คุมไว้ว่า แม่นพวกชาติพันธุ์ที่บ่ยินยอมกับพม่า จีนก็ต้องทำความตกลงกับ ถืกกันไว้ก่อนกับชาติพันธุ์ เพราะว่าผลประโยชน์ของจีน มันผ่านชาติพันธุ์เหล่านั้น บาดนี้สิออกจากรัฐบาลเผด็จการมินอ่องหล่ายก็บ่ออกซะแท้ ก็ยังมีผลประโยชน์อยู่ นี่เขาเพื่อประโยชน์ประเทศชาติ เขาเฮ็ดเพื่อผลประโยชน์ประเทศชาติเขา ก็แน่นอนอยู่ครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ควบคุมบังเหียนโดยจีนนั่นแหละครับพี่น้องผม อันนี้คือข่าวที่อยู่ใกล้ๆ แถวเฮา มื้อหน้ามีข่าวๆ จั่งใดครูโคกก็สิมาเว้ามาแว่มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่า ขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งครับ สำหรับการติดตามรับชม ติดตามคลิปครูโคกมาโดยตลอด ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว หายจากโรคภัยไข้เจ็บ สมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ